อธิษฐานจิตไว้ว่าใครที่มาเจอคลิปนี้ขอให้มีความโชคดีทางด้านการเงินมีข่าวดีมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะด้านการเงินและมีเองก็รับพลังงานนี้ด้วยเช่นกันไม่มีการทําไม่มีการเตรียมขึ้นมานะคะจะหยิบไพ่สดสดขึ้นมานะคะเรามาเช็คพลังงานเรามาลุ้นกันนะคะว่าไพ่จะแม่นไหมจะตาจะเป็นอย่างคาอธิษฐานไหมนะคะนี่จับสดสดไม่มีการตัดต่อใดๆนะคะเป็นกําลังใจให้กันด้วยนะคะตั้งเจตธิษฐานนะ ถ้ามีไภ่หนึ่งในห้าใบที่มีจะจับขึ้นมานี้ถ้ามีพลังงานกระียญพลังงานการเงินเกี่ยวกับเงินขึ้นมาถือว่าเราจะมีข่าวดีเราจะมีความโชคดีทางด้านการเงินอย่างแน่นอนนะคะก่อนสิ้นปี2,567นนี้ค่ะอุ้ยลุ้นมาเช็คพลังงานกันอ่ะโอ้โหไม่ได้เตรียม ก้าพูดใบแรกขึ้นมาเก้าเหรียญคนที่มาเจอคลิปนี้คุณจะมีข่าวดีทางด้านการเงินอย่างแน่นอนค่ะพลังงานของคนที่จะได้เงินก้อนจะมีข่าวดีจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องการเงินพลังงานใบต่อไปหนึ่งเหรียญใครไม่เชื่อเลื่อนผ่านนะคะเราจับกันสดๆเมื่อกี้เลยนะคะ ไพ่นะคะไม่ใช่มีไพ่เหรียญอย่างเดียวนะ,ะบอกเลยว่าคุณจะมีความโชคดีคุณจะมีข่าวดีคุณจะมีโชคลาบคุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะด้านการเงินแน่นอนจะมีคนนําเงินมาให้คุณคุณจะลงทุนอะไรหรือคุณจะมีโชคลาบเข้ามาค่ะนะคะคุณจะมีเรื่องใจฟูนแน่นอนเทมเพลนขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทาง นะคะข่าวดีนะคะเรื่องการเงินข่าวดีชีวิตของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมการเดินทางจะพาคุณนะคะไปไปสู่จุดที่มันดีขึ้นนะะ่ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นนะคะบางคนอยากเดินทางต่างประเทศจะได้เดินทางบางคนอยากโยกย,ย้ายกลับต่างจังหวัดจะได้ไปนะะกลับไปอยู่บ้านเกิดอยากไปในสถานที่ที่เราอยากไปเราจะได้ไปนะคะ,ะ,คะเป็นพลังงานข่าวดีเป็นพลังงานของชีวิตที่จะดีขึ้นกว่าเดิมมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ สามถ้วยโอูห้หูพระเจ้าความสำเร็จความสงหวงังการฉเฉลิมฉลองนะคะการได้เจอคนที่รักการอยู่กับคนที่รักการมีคนสนับสนุนนะคะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะหุ้นส่วนดีคนในครอบครัวดีคนรักดีและสุดท้ายมิลเลนเนียใครไม่รับคำทำนายม่บอกเลยว่าคุณพลาดมากมิลเลนเนียค่ะโอ้ ไพ่ไม่โกหกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีแค่ขึ้นเก้าเหรียญอย่างที่มีบอกว่าแค่หนึ่งในห้าที่มีไพ่การเงินขึ้นมาคุณก็จะมีข่าวดีมีความโชคดีมีเรื่องต้องใจฟูในเรื่องการเงินแน่นอนแต่นี่ค่ะสามใบและเป็นใบใหญ่ที่สุดก็คือมิลเลนแยน่คุณจะเอาไหมคะคุณจะเป็นเศรษฐีก่อนปี ก่อนสิ้นปี2 5งพนรนี้คุณน้อมรับไหมคะถ้าใครไม่เชื่อถ้าใครคิดว่างมงายหรือมีการเสรแสร้งอะไรใดๆขึ้นมาคุณสามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะแต่ถ้าคุณเชื่อพลังงานนี้คุณเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งคุณเชื่อละศรัทธานี่พลังงานนี้พลังงานเศรษฐี พลังงานการเงินจะดีขึ้นพลังงานชีวิตของคุณจะดีขึ้นคุณจะมีข่าวดีคุณจะได้ใช้เงินก้อนโตโนเงินก้อนใหญ่ жизнь, יז, คุณปรารถนาเงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่คุณปรารถนาที่จะเป็นเศรษฐีหรือความมั่งคั่งร่ํารวยชีวิตของคุณจะดีขึ้นชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอนคุณจะมีข่าวดีเหตุการณ์สถานการณ์ไพ่ห้าใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆดีมากๆเพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้มีเชื่อเลยค่ะว่าคุณจะต้องมีข่าวดีก่อน สิ้นปี2,567นี้อย่างแน่นอนขอแค่หนึ่งครั้งขอแค่เรื่องเดียวค่ะแชร์ Share นะคะเป็นค่าครูให้มี่นะคะถ้าใครแชร์ขออำนาจบาร,รมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ <t> ที่คุณนับถือศรัทธาหนุนนำส่งเสร,รมิมให้ชีวิตของคุณหลังจากนี้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายพาคุณไปสู่จุดที่มันดีขึ้นดีงามถูกต้อง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สําเร็จแบบง่ายๆสบายๆขอให้มีคนสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลขอให้มีคนรักที่ดีครอบครัวที่ดีเพื่อนที่ดีกัลยาณามิที่ดีเข้ามาสนับสนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูลดวงรวยดวงเศรษฐีดวงโชคลาภดวงมั่งคั่งดวงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนี่คือพลังงานของคุณถ้าใครเจอคลิปนี้แล้วคิดว่าใช่ แชร์ให้มีแค่หนึ่งแชร์ค่ะแล้วพลังงานนี้จะเป็นของคุณแบบฉับพลันขอให้โชคดีนะคะ